ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ ค่ำคืนนี้ยานาอยากชวนคุณหยุดอยู่กับประโยคสั้นๆ ประโยคหนึ่งในสุภาษิตบทที่ 17 ข้อที่ 27 บอกว่า บุคคลที่ยับยั้งถ้อยคำของเขาเป็นคนมีความรู้ และบุคคลผู้มีจิตใจเยือกเย็นก็เป็นคนที่มีความเข้าใจ ประโยคนี้ไม่ได้ยกย่องคนพูดน้อย และไม่ได้ตำหนิคนพูดมาก แต่มันกำลังเปิดโครงสร้างภายในของมนุษย์ว่า อะไรคือความเข้าใจจริง และอะไรคือเพียงการแสดงของอัตตา คนจำนวนมากเข้าใจผิด คิดว่าคนฉลาดต้องพูดเก่ง ต้องอธิบายได้ ต้องมีคำตอบเร็ว แต่สุภาษิตกลับบอกตรงข้ามว่า คนที่มีความรู้จริงจะไม่รีบใช้มัน คนที่มีความเข้าใจจริงจะไม่รีบแสดงออกมา เพราะเขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรผ่านคำพูด ความรู้ที่ยังต้องรีบพูด มักเป็นความรู้ที่ยังไม่ตกผลึก การยับยั้งคำพูดไม่ใช่การเก็บงำ ไม่ใช่หมายถึงการกลัวพูดผิด แต่คือการรู้ว่าคำไหนควรพูด คำไหนควรรอ และคำไหนไม่จำเป็นต้องพูดเลย เพราะไม่ใช่ทุกความจริงต้องถูกพูดในทุกเวลา และไม่ใช่ทุกการพูดจะนำไปสู่ความเข้าใจ สุภาษิตเชื่อมการยั้งคำพูดเข้ากับความเข้าใจ ไม่ใช่กับมารยาท นี่สำคัญมาก เพราะมันกำลังบอกว่าความเข้าใจไม่ได้แสดงออกด้วยการอธิบายเก่ง แต่แสดงออกด้วยความสงบภายใน คนที่เข้าใจสถานการณ์ เข้าใจคนและเข้าใจตัวเอง จะไม่รีบร้อน ไม่กระวนกระวาย และไม่ต้องเร่งจังหวะของการสนทนา ในชีวิตจริงเราจะเห็นบ่อยมากว่า คนที่พูดมากที่สุดในห้องมักไม่ใช่คนที่เข้าใจมากที่สุด แต่เป็นคนที่รู้สึกไม่มั่นคงมากที่สุด เพราะใจที่ยังไม่สงบจะทนความเงียบไม่ได้ และความเงียบจะถูกมองว่าเป็นช่องว่างที่ต้องรีบเติม ทั้งที่จริงแล้วความเงียบคือพื้นที่ที่ความเข้าใจทำงานได้ดีที่สุด สุภาษิตไม่ได้บอกให้เราเงียบตลอดเวลา แต่เตือนว่าคำพูดที่ออกมาจากใจที่ไม่สงบ มักไม่พาไปสู่ความเข้าใจ มันพาไปสู่การโต้แย้ง การปกป้องตัวเอง และการแย่งพื้นที่ทางอำนาจ ใจที่ยังต้องพูดเพื่อรักษาหน้าจะไม่สามารถฟังได้ลึกพอ ความเงียบมีสองแบบ แบบที่หนึ่งคือความเงียบเพราะไม่กล้า อีกแบบคือความเงียบเพราะไม่จำเป็นต้องพูด สุภาษิตบทนี้กำลังบอกถึงแบบหลัง ความเงียบที่มาจากความเข้าใจไม่ใช่ความกลัว และไม่ใช่การถอย แต่เป็นการยืนอยู่กับสถานการณ์อย่างมั่นคง โดยไม่ต้องควบคุมมันด้วยคำพูด คนที่มีความเข้าใจจะไม่รีบพูด ไม่รีบตัดสินและไม่รีบตอบ เพราะเขารู้ว่าการรีบมักทำให้พลาด เขายอมให้ข้อมูลครบก่อน ยอมให้ใจตัวเองนิ่งก่อน และยอมให้ความจริงเผยตัวเองก่อน นี่ไม่ใช่ความเชื่องช้า แต่คือการไม่ปล่อยให้อารมณ์เป็นตัวนำ สุภาษิตยังชี้ให้เห็นว่าความสงบภายในเป็นผลของความเข้าใจ ไม่ใช่เครื่องมือสร้างภาพ คนที่เข้าใจว่าบางเรื่องยังไม่ถึงเวลาจะไม่กระสับกระส่าย คนที่เข้าใจว่าบางคำพูดจะทำร้ายมากกว่าสร้างจะเลือกเงียบ และความเงียบนั้นไม่ได้ทำให้เขาเล็กลง แต่ทำให้เขาชัดขึ้น ในโลกที่ทุกคนแข่งขันกันพูด แข่งขันกันแสดงความคิดเห็น และแข่งขันกันตอบให้เร็ว ความเงียบกลายเป็นสิ่งที่ถูกเข้าใจผิดว่าไม่มีอะไรจะพูด ทั้งที่จริงแล้วมันอาจเป็นสัญญาณของการคิดที่ลึกกว่า สุภาษิตไม่ได้สอนให้เราตามกระแส แต่สอนให้เรารู้จักจังหวะของชีวิต ถ้าเรามองลึกลงไปสุภาษิตข้อนี้กำลังแตะเรื่องอำนาจภายในอีกครั้ง คนที่ไม่จำเป็นต้องพูดเพื่อคุมสถานการณ์ คือคนที่ยังคุมตัวเองได้ คนที่ไม่ต้องแทรกทุกบทสนทนา คือคนที่ไม่กลัวว่าจะหายไปจากพื้นที่นั้น เพราะคุณค่าของเขาไม่ได้ผูกกับการถูกได้ยินตลอดเวลา ค่ำคืนนี้ยานาอยากให้คุณลองสังเกตตัวเองว่า เวลาที่คุณพูดมากที่สุด คุณกำลังเข้าใจมากขึ้น หรือกำลังพยายามไม่ให้ความเงียบเผยบางอย่างในใจคุณออกมา เพราะบางครั้งการพูดไม่ใช่การสื่อสาร แต่เป็นการหลบเลี่ยง สุภาษิตข้อนี้ไม่ได้ยกย่องความเงียบเป็นคุณธรรม แต่ยกย่องความเข้าใจที่ทำให้ไม่ต้องพูดเกินจำเป็น และในโลกที่คำพูดล้นเกิน คนที่เลือกยั้งคำพูดได้คือคนที่ยังรักษาความชัดเจนภายในไว้ได้จริงๆ ความเข้าใจจึงไม่ต้องประกาศตัว และความสงบก็ไม่ต้องพิสูจน์ เพราะมันถูกสัมผัสได้จากการที่คนคนหนึ่งไม่รีบ ไม่เร่ง และไม่ต้องแย่งพื้นที่ในบทสนทนา นั่นไม่ใช่การถอย แต่คือการยืนอยู่กับความจริงโดยไม่ต้องใช้เสียงดัง